ดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ Ford Fiesta นะคะ คันนี้ไม่เก่าไม่ใหม่นะคะ กึ่งๆนะคะ เพราะรถปี 2012 นะคะ ทรงสวยนะคะ เป็นรถ 5 ประตูด้วยกันนะคะ มีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันเลย แม็กก็สวย แม็กขอบ 15 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่อง 1,400 cc ค่ะ ภายในสะอาดนะคะ เป็นรถบ้านเดิมๆมือเดียวป้ายแดงนะคะ สภาพดีมากเลย ไม่เคยชนหนักด้วยนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีค่ะ รถคันนี้นะคะสามารถที่จะผ่อนได้ด้วยนะคะ ฟรีดาวน์ค่ะทุกคน ฟรีดาวน์ ออกรถ 5,000 บาท 5,000 บาทนี้น่าจะเป็นค่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ผ่อนรถเดือนละ 3,000 กว่าบาทนะคะ 72 งวด กว่าเท่าไหร่นั้น ต้องไปดูกันนะคะ สอบถามรายละเอียดจากเจ้าของโดยตรงนะคะ หรือใครสนใจซื้อสดก็ได้นะคะ 159,000 บาทค่ะ ออปชั่นครบๆนะคะ ภายในก็สวย คอนโซลก็สวย เรียบหรูสะอาด ยังทันสมัยอยู่เป็นรถ 5 ประตูด้วยนะคะ ถูกใจเนาะ ถูกใจสาวๆมากเลยนะคะ สีขาว รถสวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเน้นโทรไปได้เลยนะคะ หรือสนใจดูรถก็นัดได้นะคะ ดูรถได้ที่โคราชนะคะทุกคน เบอร์โทรเจ้าของใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคย ใครสนใจก็กิ้งก้างไปถามได้นะคะ เพราะผ่อนได้โดยฟรีดาวน์ค่ะฟรีดาวน์ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ